สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุก และวันนี้ก็ Welcome to Learning English with Mai นะคะ วันนี้แม่ก็จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของการเติม ing ท้ายคำกริยาหรือว่าท้าย verb นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งบอกก่อนเลยว่าเรื่องนี้นะคะคือเป็นเรื่องที่สำคัญพอสมควรเลยที่ควรจะทราบนะคะ ควรจะรู้ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่ก็จะมีทริคง่ายๆ แล้วก็สรุปแบบรวดเร็วมากๆเลยนะคะ โอเคมาดูกันเลย การเติม ing ท้ายคำนะคะ จะแปลว่ากำลังทำจุดๆๆอยู่ทำ verb นั้นอยู่นะคะกำลังนะคะ แปลว่ากำลังนั่นเอง หรือทำเป็นคำนามก็ได้นะคะ หรือว่าที่เรียกว่า gerund นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลย การเติม ing ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม แบบด้วยกัน เติมแบบก็เติมไปเลยอ่ะ เติม ing ไปเลยนะคะ สอง คือคำที่ลงท้ายด้วย e ตัด e ออกก่อนแล้วค่อยเติม ing สาม คำที่จะนำมาเติม ing ให้เติมตัวท้ายอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวสะกดตัวท้ายอีกตัวหนึ่งแล้วค่อยเติม ing นั่นเอง โอเค สาม ข้อมีอะไรบ้างเอ่ย หนึ่ง เติม ing ได้เลย สอง คำที่ลงท้ายด้วย e ตัด e แล้วเติม ing สาม คำที่มีเสียงสั้นนะคะ ให้เติมตัวสะกดตัวท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing มาดูกันว่ามีคำชนิดไหนบ้างนะคะ มีคำแบบไหนบ้าง ที่ใช้เติม ing ได้เลย หรือตัด e แล้วเติม ing หรือต้องเพิ่มตัวสะกดตัวท้ายอีกหนึ่งตัวแล้วค่อยเติม ing ซึ่งคำพวกนี้นะคะบอกเลยว่าพบในข้อสอบต่างๆ หรือว่าที่เราเรียนอยู่นะคะ ก็คือพบบ่อยมากๆเลย ถ้าใครไม่ได้ดูคลิปนี้คือพลาดนะบอกเลยนะ เสียใจนะไม่ได้ดูนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วมาดูกันเลย แบบฝึกหัดที่ สิบสอง นะคะ การเติม ing ท้ายคำกริยาต่อไปนี้นั่นเอง มาดูกันที่อันแรกแบบแรกกันเลย คือเติม ing ได้เลย มีคำว่าอะไรบ้าง อะไรบ้างนะคะ อะไรบ้างนั่นเอง playing playing ลงท้ายด้วย y ใช่ไหมคะ เติม ing ได้เลย playing แปลว่ากำลังเล่น ต่อมา speaking speak speak ตาม ing เป็น speaking นั่นเองนะคะ speaking ต่อมา sing แปลว่าร้อง ตาม I ตามด้วย ing เป็น singing Singing นะคะ sleep sleep ตามด้วย ing เป็น sleeping กำลังหลับนั่นเอง eat ตามด้วย ing เป็น eating ก็คือกำลังกิน go แปลว่าไป เมื่อเติม ing เป็น going กำลังไป drink แปลว่า ดื่ม เมื่อเติม ing เข้าไปเป็น drinking แปลว่ากำลังดื่มนะคะ cry แปลว่าร้องไห้ฮือเสียใจนะคะ เมื่อเติม ing เข้าไปเป็น crying กำลังร้องไห้นะคะ open แปลว่า เปิด เมื่อเติม ing เข้าไปเป็น opening แปลว่ากำลังเปิด ต่อมาแบบจวดๆเลยนะคะนี่ stand แปลว่า ยืน standing กำลังยืน โอเค ก็จบแล้วค่ะทุกคนคือแบบไวมากๆ จวดจ้าดนะคะ จวดจ้าดฟาดบึ้มมากๆเลย แบบแรกก็จบไปแล้วนะคะ ตามนี้เลยคือเติม ing ได้เลย ต่อมามาดูแบบที่สองกันเลย แบบที่สองแบบที่สองนะคะคือตัด e คำที่ลงท้ายด้วย e ตัด e ก่อนแล้วค่อยเติม ing นั่นเอง มาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้าง เขาให้เรามาคำว่า ride ใช่ไหม ride ก็คือปั่น เป็น riding ก็เป็นกำลังปั่น แต่ว่าเนี่ยเห็นไหม มันมี e นะคะ ลงท้ายด้วย e เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตัด e ก่อนแล้วค่อยเติม ing ง่ายมากๆเลย มาดูกัน ต่อมา write แปลว่าเขียน ตัด e ออกนะคะ แล้วเติม ing เป็น writing กำลังเขียนหรือว่าอาจจะแปลว่าการเขียนก็ได้นะคะ เมื่อเติม ing เข้าไปเป็นการ เป็นความนะคะ เมื่อทำเป็นคำนามเนาะเป็น writing เป็นการเขียน drive ลงท้ายด้วย e เป็น driving ตัด e นะคะ เห็นไหม driving ต่อมา clothes ตัด e ออกนะคะ อย่าลืมและเติม ing เป็น clothing come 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 เอ้ย เติม e ทำไมเนี่ยนะคะ ไม่ได้ ต้องตัด e ก่อนแล้วค่อยเติม ing เป็น coming coming นะคะกำลังมานั่นเอง ก็จบแล้วนะคะสำหรับแบบที่สองคือถ้าเห็นคำที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e แล้วค่อยเติม ing ในการเติม ing นะจ๊ะ และอันสุดท้ายแล้วจ้าทุกคน แบบที่สามคือ เติมตัวท้ายอีกหนึ่งตัวนะคะ เฉพาะคำที่มีเสียงสั้นนะคะ เช่น sit sit สั้นไหมเอ่ย sit สั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเลยเขาก็เลยเบิ้ลออกมาอีกหนึ่งตัว เห็นไหมเอ่ยอ่ามันไม่ชอบจะใช้คำว่าเบิ้ลอีกหนึ่งตัวนะคะ เบิ้ลตัวท้ายอีกหนึ่งตัวหน่อย เป็น sitting โอเค ต่อมา swim แปลว่าว่ายว่ายน้ำใช่ไหม swim ก็จะเป็น และเติม m อีกหนึ่งตัวนะคะ อย่าลืม เป็น swimming เห็นไหมเอ่ย put แปลว่าอะไรคะ วาง เติม t อีกหนึ่งตัวนะ เป็น putting run เติม n อีกหนึ่งตัวเป็น running well done เก่งมาก ๆ ต่อมาเลย stop เติมตัวไหนเอ่ย เติม p นะคะ และเติม ing เป็น stopping ต่อมา hope เติม p อีกหนึ่งตัวและเติม ing เป็น hoping โอเคนะคะ ก็จบแล้วค่ะทุกคนการเติม ing คือง่ายมาก ๆ ภายในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะคะ โอเค ทบทวนกันอีกหนึ่งรอบค่ะ สรุปนะคะ มีการเติม ing จะมีทั้งหมด สาม แบบง่ายๆเลย หลักการเติม หนึ่ง คือคำที่สามารถเติม ing ได้เลยนะคะ รูปแบบที่ สอง คือคำที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ออกก่อนแล้วค่อยเติม ing สาม เติมตัวท้ายอีกหนึ่งตัว แล้วค่อยเติม ing นะคะ เฉพาะตัวนี้นะคะ เฉพาะคำที่มันเป็นเสียงสั้นนะคะ เช่น sit put stop run swim hope แค่นั้นนะคะ อย่าลืม ก็จบแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ Goodbye see you next time.